ห้องเรียนออนไลน์ภาษาไทย บายครูหมิว รู้จักคำนำเรื่อง บทที่สิบ เพื่อนรู้ใจ ครูหมิวพาเด็กๆเดินทางมาถึงบทที่สิบแล้วนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวนั้น เรามารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ บทที่สิบ เพื่อนรู้ใจ รู้จักคำนำเรื่อง กระพือ กรออะกระ พออือพือ กระพือ เปิด ปอเออดอเปิด ป้อน ปออนอปอนไม่โทป้อน ข้าว ขออาวอขาวไม่โทข้าว แข็งแรง ขอแอะงอแข็ง รอแองอแรง แข็งแรง ภูเขา พออูภู ขอเอาเขา ภูเขา ร่างกาย รออางอรางไม่เอกร่าง กออายอกาย ร่างกาย นอนตะแคง นออนอนอน ตออะตะ คอแองอแคง นอนตะแคง ดูดน้ำ ดออูดอดูด นออำนำไม่โทน้ำ ดูดน้ำ ดูดดิน ดออูดอดูด ดออินอดิน ดูดดิน ประโยชน์ ปรอะประ ยอโอชอโยชน์ คำนี้มีนอหนูการันด้วยนะคะ รู้ใจ รออูรูไม่โทรู้ จอไอใจ รู้ใจ ข้างหน้า ขออางอขางไม่โทข้าง หอนออาหนาไม่โทหน้า ข้างหน้า ดินโป่ง ดออินอดิน ปอโองอโปงไม่เอกโป่ง ดินโป่ง เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์ในวันนี้มีคำไหนที่เด็กๆยังไม่เคยได้ยินบ้างหรือเปล่าคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวน ฝึกอ่านกันบ่อยๆด้วยนะคะ หลังจากที่อ่านทบทวนกันแล้ว ก็มาคัดลายมือ และตกแต่งใบงานของตนเองให้สวยงาม ก่อนฝึกอ่านส่งคุณครูหมิวกันด้วยนะคะ และวันนี้คุณครูหมิวขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเรียน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ